ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 29 เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 40 ข้อ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า คนใดที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข ผู้มิได้หันไปหาคนจองหอง หรือไปหาบรรดาผู้ที่หลงเจิ่นไปตามความเท็จและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 56 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญ พระวจนะของพระองค์ในพระเจ้า ข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว เนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 62 ข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ประชาชนเอ๋ย จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 26 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าใจแน่วแน่นั้นพระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ จงวางใจในพระเจ้าเป็นนิจ เพราะพระเจ้าทรงเป็นศิลานิรันดร์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงวางใจเราด้วยหมดทั้งชีวิตของเจ้า การงานของเราในชีวิตของเจ้าจะสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับการพึ่งพาในเราของเจ้า สิ่งนี้รวมถึงความไว้วางใจของเจ้าที่มีต่อเรา ในยามวิกฤตหรือในยามที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ บางคนล้มเหลวอย่างน่าเศร้าในเรื่องนี้เมื่อเผชิญกับความยากลำบาก ในขณะที่บางคนก็พึ่งพาในเรามากที่สุดในช่วงเวลานี้ ยิ่งไปกว่านั้นจงไว้วางใจในเราทุกเวลาอย่างมั่นคง หลายคนที่พึ่งพาในเราในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากกลับหลงลืมเราเมื่อสิ่งต่างๆดีขึ้น ความยากลำบากคือสิ่งที่ทำให้เจ้ารู้ว่าเจ้าจำต้องพึ่งพาในเรา ในขณะที่หนทางที่ราบรื่นอาจนำเจ้าไปสู่การพึ่งพาในตนเองได้อย่างไม่รู้ตัว ลูกเอ๋ย เราห่วงใยเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความไว้วางใจในเรื่องเล็กน้อยของแต่ละวัน หรือจะเป็นในยามชีวิตต้องพบกับความทุกข์ยาก ลูกเอ๋ย เจ้าอาจคิดว่าไม่มีใครสังเกตเห็น แต่เราผู้อยู่เคียงข้างเจ้า เห็นและยินดีในความไว้วางใจนั้น เพราะความไว้วางใจในเราเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เจ้าเติบโตขึ้นในเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
จะเป่าร้องพระสิริ พระสิริเป็นของพระองค์